ยอมรับเถอะช็อกโกแลตเป็นเรื่องโกหก ผมหมายถึงไม่ใช่ทุกอย่างที่เราเรียกว่าช็อกโกแลตจะเป็นช็อกโกแลตจริงๆ มันมีข้อกำหนดที่สามารถช่วยคุณเข้าใจอาหารประเภทนี้ เอาล่ะ มันเป็นไปได้ทั้งช็อกโกแลตและช็อกโกแลต compound ซึ่งมีรสชาติที่ดีเช่นกัน สิ่งสำคัญเกี่ยวกับช็อกโกแลตแท้คือทำจาก cocoa mass และ cocoa butter หากบรรจุภัณฑ์เขียนว่าผงโกโก้และไขมันพืช ขอโทษที มันเป็นแค่ช็อกโกแลต compound เท่านั้น ช็อกโกแลตแท้ควรมีส่วนประกอบของโกโก้อย่างน้อย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ cocoa butter ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น หากคุณมีช็อกโกแลตทั้งสองแบบนี้ และลองกินมันพร้อมกัน คุณอาจจะพบว่าช็อกโกแลต compound อร่อยกว่าเล็กน้อย เนื่องจากมีรสชาติที่หลากหลาย และไม่น่าแปลกใจเลยที่ช็อกโกแลต compound ดูเหมือนจะได้รับความนิยมมากกว่าช็อกโกแลตแท้ อย่างแรกคือราคาถูกกว่า นอกจากนี้ยังเก็บได้ง่ายกว่าเนื่องจากมีแนวโน้มที่จะไม่ละลายในอุณหภูมิห้อง เอาล่ะ แล้ว white chocolate ล่ะ เป็นช็อกโกแลตแท้หรือ compound อันที่จริง ไม่ใช่ทั้งคู่ มันไม่ได้เกี่ยวกับช็อกโกแลตเลยด้วยซ้ำ ในขณะที่ช็อกโกแลต compound มีผงโกโก้อยู่บ้าง white chocolate ไม่มีเลย ใช่ มันมี cocoa butter แต่มันแตกต่างออกไปเล็กน้อย cocoa butter ไม่ได้ให้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของช็อกโกแลต นอกจากนี้ช็อกโกแลตแท้ยังมีสารประกอบบางอย่างที่กระตุ้นสมองของเราให้มีความสุข อย่างที่คุณอาจเดาได้ white chocolate ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แฟนๆนูเทลล่าอยู่หรือเปล่า เราทุกคนรู้ว่ามันคือเฮเซลนัท cocoa spread แต่คุณเคยสงสัยหรือเปล่าว่าแต่ละขวดมีปริมาณถั่วเท่าไหร่ ครั้งหนึ่ง บริษัทเคยให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการว่าแต่ละขวดมีเฮเซลนัทอยู่ประมาณ ห้าสิบ เม็ด มันอาจจะดูเหมือนเยอะ แต่คิดเป็นแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผสมทั้งหมดเท่านั้น น้ำตาลและน้ำมันปาล์มมีสัดส่วนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผสมทั้งหมดของนูเทลล่า เรื่องจริงที่น่ารู้ สูตรดั้งเดิมของมันนั้นแปลกกว่ามากเลยล่ะ นูเทลล่าได้รับแรงบันดาลใจจากจานดูย่าซึ่งเป็นสูตรอาหารดั้งเดิมของพีดมอนต์ มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งในช่วง สองสาม ศตวรรษที่ผ่านมา ในตอนท้ายของศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีการนำช็อกโกแลตมาผสมกับ hazelnut paste สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า และมันก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับมันที่หลากหลายด้วย นูเทลล่าแรกเริ่มนั้นสามารถใช้เป็นไส้ช็อกโกแลตหรือแม้แต่รับประทานในรูปแบบแท่งได้ ส่วนคำอธิบายในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้นบอกว่ามีเฮเซลนัทมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และช็อกโกแลตเพียง สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ย้ายไปที่อีกหนึ่งสินค้าที่มีการบริโภคทั่วโลกกัน ผมกำลังพูดถึงกาแฟอยู่ ก่อนอื่น เรามาหักล้างความเชื่อผิดๆกันก่อนดีกว่า ไม่มีกาแฟชนิดใดที่ไม่มีคาเฟอีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กาแฟใดก็ตามที่คาเฟอีนถูกกำจัดออกไปอย่างน้อย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นกาแฟแบบ decaf อย่างไรก็ตาม มีสองวิธีที่แตกต่างกันในการกำจัดคาเฟอีน วิธีแรกเกี่ยวข้องกับตัวทำละลายพิเศษ เมล็ดกาแฟจะถูกชะล้าง และเมื่อคาเฟอีนถูกกำจัดออกไป ตัวทำสารละลายจะถูกชะล้างออกไป วิธีที่สองเรียกว่ากระบวนการสกัดคาเฟอีนด้วยน้ำแบบสวิส ซึ่งเกี่ยวข้องกับคาร์บอนไดออกไซด์หรือตัวกรองถ่าน เรื่องจริงที่น่ารู้อีกแล้ว กาแฟยามเช้าของคุณคือผลไม้เคี่ยว เมล็ดกาแฟคือเมล็ดเบอร์รี่ ดังนั้นจึงเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากเบอร์รี่ ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องคณิตศาสตร์กันสักหน่อย ลองนึกภาพว่าคุณมีนาโชหรือมันฝรั่งทอดถุงหนึ่งและคุณต้องจ่ายสิบดอลลาร์ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณจ่ายให้กับขนมเท่าไหร่ แค่ประมาณหนึ่งดอลลาร์สี่สิบเซนต์เท่านั้น แล้วแปดดอลลาร์หกสิบเซนต์ไปลงที่อะไรล่ะ คุณจ่ายให้กับอากาศในถุงไง การวิจัยเปิดเผยว่ามีแบรนด์หนึ่งที่ขายอากาศเป็นส่วนใหญ่และมีขนมในนั้นน้อยมาก แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ทุกถุงที่บรรจุอากาศเยอะขนาดนั้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีอากาศมากกว่าขนมด้านในอยู่เสมอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาจจะไม่มีเรื่องโกหกแอบแฝง แต่พวกมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ มาเริ่มด้วยการหักล้างความเชื่อที่ผิดกันก่อน มีการกล่าวว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกคิดค้นขึ้นในญี่ปุ่น แต่ความจริงแล้วกลับไม่เป็นเช่นนั้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่หลากหลายในปัจจุบันเป็นของญี่ปุ่นอย่างแน่นอน แต่ต้นแบบโบราณแรกเริ่มนั้นถูกประดิษฐ์ขึ้นในประเทศจีน มันคือบะหมี่ที่ผัดแล้วเสิร์ฟในซุป มีตำนานเล่าว่ามีพ่อครัวนำบะหมี่ที่ปรุงแล้วไปต้มอีกครั้ง เพื่อแก้ไขเรื่องนี้ เขานำมันออกจากกระทะแล้วทอดในน้ำมันร้อนๆ ส่วนบะหมี่เวอร์ชันญี่ปุ่นในสมัยใหม่ได้รับการคิดค้นขึ้นเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาอาหารบนชั้นวาง หลังจากความพยายามหลายครั้งไม่ประสบผลสำเร็จ ผู้คิดค้นโมโมฟุกุอันโด ได้คิดวิธีการถนอมบะหมี่ขึ้นมา พวกมันถูกดำเนินการด้วยวิธีต่างๆ ทั้งนำไปนึ่ง อบแห้ง ทอดในน้ำมันร้อนๆ และปรุงรส ในตอนแรก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เนื่องจากมีราคาสูงกว่าบะหมี่สดที่ทุกคนคุ้นเคย เราทุกคนต่างชอบน้ำมะนาวและเครื่องดื่มนี้มีหลายรูปแบบ ทุกวันนี้ น้ำมะนาวสีชมพูมีสีสวยเพราะน้ำองุ่นหรือใส่สารแต่งสี มีสองตำนานเกี่ยวกับวิธีการประดิษฐ์มัน โดยทั้งสองตำนานนี้เกี่ยวข้องกับคนงานในคณะละครสัตว์ เรื่องแรกบอกว่า เฮนรี่ อลอต ซึ่งทำงานในคณะละครสัตว์ ได้ทำลูกกวาดอบเชยสีแดง สองสาม เม็ดตกลงไปในน้ำมะนาวโดยบังเอิญ ซึ่งทำให้มันเป็นสีชมพูสดใส ส่วนอีกเรื่องค่อนข้างไม่น่ากินเท่าไหร่ โดยกล่าวว่าวันหนึ่ง พีทคอนกลิน ซึ่งเป็นคนงานในคณะละครสัตว์เหมือนกัน ไม่มีน้ำมะนาวขายแล้ว จึงใช้น้ำจากอ่างที่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งล้างถุงน่องสีแดงของเธอ สีถุงน่องตกใส่น้ำและเปลี่ยนน้ำให้เป็นสีชมพู พีทเติมน้ำตาล มะนาวฝานบางๆ และกรดทาร์ทาริกเข้าไป เขาเรียกมันว่าน้ำมะนาวสตรอเบอรี่ ลูกค้าชอบมันมากและยอดขายของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า อืม ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้ แต่นาโชไม่ใช่อาหารเม็กซิกันโบราณ พวกมันถูกประดิษฐ์ขึ้นเมื่อไม่ถึงหนึ่งร้อยปีก่อน มีการกล่าวกันว่า อิกนาซิโอ อานายา ซึ่งมีชื่อเล่นว่านาโชเป็นผู้คิดค้นอาหารจานนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มันมีเรื่องราวดีๆอยู่เบื้องหลังนาโช ลูกค้าประจำคนหนึ่งหิวและขอให้อิกนาซิโอทำอาหารที่แตกต่างออกไปเพื่อเสิร์ฟเธอและเพื่อนสามคนในวันนั้นได้ไหม เขาเห็นว่าพวกเธอหิวมากจึงตัดสินใจทำอาหารที่ใช้เวลาไม่นาน เขาต้องด้นสดโดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ ดังนั้นเขาจึงหยิบแป้งตอร์ติญ่ามา ขูดชีสปริมาณมากลงบนมัน และอุ่นอาหารจากด้านบน เพื่อให้อาหารอร่อยยิ่งขึ้น เขาเพิ่มพริกฮาลาเปโญลงไปด้านบนด้วย มามี่ฟิแนนลูกค้าประจำคนนั้นถามว่าของว่างแปลกๆนั้นชื่ออะไร อิกนาซิโอคิดไม่นานและบอกว่าชื่อของมันคือความพิเศษจากนาโช ครอบครัวสกุลส้มมีเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนยิ่งกว่า rom-com เรื่องไหนๆ จริงๆ แล้วมันทำให้ผมนึกถึงละครเรื่องไดนาสตี้มากกว่า ดูเหมือนว่าส้มเป็นพ่อของส้มแมนดาริน อาจจะเป็นเพราะขนาดของมัน แต่ในความเป็นจริงมันแตกต่างกันมาก มะนาวและเลมอนไม่ได้เป็นพี่น้องกัน พวกมันมีความแตกต่างมากกว่าแค่สี เกรปฟรุตดูเหมือนจะเป็นคนที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งอยู่เสมอ แล้วเราจะพูดถึงพวกมันด้วย สวีตี้และส้มโอดูเหมือนจะเป็นญาติห่างๆกันที่คุณแทบจะไม่เคยเห็นเลย นี่เป็นแผนผังครอบครัวของพวกมัน ส้มเป็นลูกชาย อู้ ลูกผสมระหว่างส้มโอและส้มแมนดาริน มันมีจีโนมส้มโอประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และส้มแมนดารินประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เกรปฟรุตเป็นลูกผสมระหว่างส้มหวานและส้มโอ สวีตี้หรือที่เรียกกันว่าโอโรบลังโก เป็นลูกผสมของส้มโอและเกรปฟรุต เลมอนอาจดูไม่ขึ้นตรงกับใคร แต่ในความเป็นจริงเลมอนเป็นเพียงลูกผสมระหว่างส้มขมกับมะง่ว และใช่เลย มะนาวที่เรากินกันก็เป็นลูกผสมด้วย ในป่ามันมีต้นไม้ไม่ผลัดใบหลายชนิดซึ่งมีผลไม้ที่เราอาจเรียกว่ามะนาว แต่ส่วนใหญ่เรากินผลที่มาจากการปลูก สายพันธุ์เหล่านี้เป็นลูกผสมอีกแล้ว และผู้คนได้มันมาจากการผสมมะง่ว ส้มแมนดาริน ส้มโอ และไมครันทา นี่สินะที่เรียกว่าครอบครัวขยาย อันที่จริงตระกูลส้มมีญาติห่างๆที่คุณไม่เคยได้ยินชื่ออยู่อีกมาก อย่างเช่นแทนเจโลเดาไม่ยากว่ามันเป็นลูกผสมระหว่างส้มเขียวหวานกับส้มโอ หรือออเรนเจโลที่เป็นลูกผสมระหว่างเกรปฟรุตกับส้ม อัลมอนด์มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นถั่ว ถั่วควรแห้ง แต่อัลมอนด์มีชั้นเนื้อ ในขณะที่มันเติบโตบนต้นไม้ พวกมันจะดูเหมือนลูกพีช ดังนั้นเมื่อคุณแกะมันออก คุณจะเห็นเมล็ดในชั้นเนื้อซึ่งกินไม่ได้ และนี่คืออัลมอนด์ที่เราทุกคนรู้จัก ถ้ามิลเชคสตรอเบอรี่ฟาสต์ฟู้ดฟังดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพสำหรับคุณ คุณอาจต้องพิจารณาใหม่ จากการวิจัยพบว่าสตรอเบอรี่มิลเชคเดิมอาจมีส่วนผสมทั้งหมด ห้าสิบเก้า อย่าง ประเด็นก็คือมันค่อนข้างยากที่จะสร้างรสชาติสตรอเบอรี่แบบดั้งเดิมขึ้นมาใหม่ และต้องใช้ส่วนผสมหลายอย่างในการทำเช่นนั้น